สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีมากเลยนะคะ เป็นวันงานทอดกฐินของวัดพุทธวิหาร และงานนี้เนี่ยก็จะเป็นงานแรกของทางวัดนะคะ เนื่องจากที่ว่าทางวัดได้มีการเซ็นสัญญาซื้อวัดใหม่ หมายถึงว่าสถานที่แห่งใหม่ของวัดนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้ที่ถนน Leeghwaterpark เลขที่ 7 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แผนกประชาสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ Goedemorgen อนุโมทนาด้วยค่ะอ้ายนึกว่าใครค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีเลย สวัสดีค่ะ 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 Mooie bloemen allemaal.
Hele mooie bloemen. Dit is mooi. Dit is nieuw.
Wauw.
Heel mooi. Dit is nieuw dit. Heel erg mooi.
Ja. ชวนชม
รัสเมงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสเมงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสเมงพระสังฆา ทุกขโรคปยา
เอกอัครราชทูต พร้อมด้วยคุณอลิซาเบธ และก็ เจ้าหน้าที่สถานทูตทุกๆท่าน นะ ในภาคเช้า ก็พิธียังไม่เป็นทางการ เราก็เลยสวดมนต์ เอาบุญในเบื้องต้นก่อน
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญพวกเราไปอยู่ทางถนนปูนนะครับ เพราะว่าจะแห้งหน่อยนะครับ
ดีจังเลย นะคะ จะเห็นว่าวันนี้คนเยอะมากจริงๆค่ะ เป็นประวัติการเลยก็ว่าได้นะคะ
เลย นะครับ ไม่ต้องมีพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ เพราะไม่มีบันได นับนะครับ ขอความกรุณาต้องนับแล้วใส่ซองไว้นะครับ
ท่านเอกอัครราชทูตดร.วีรชัย พลาศรัยนะครับจุดธูป เทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วัดเป็นสถานที่สำคัญ ที่เราทั้งหลายได้ร่วมใจกันเสียสละ บริจาคจตุปัจจัยตั้งแต่เบื้องแรกมาจนถึงวันนี้ ก็เพื่อที่จะซื้อสถานที่แห่งนี้ โดยอาตมาภาพก็ทราบว่าสร้างซื้อที่แห่งนี้แล้ว เป็นปัจจัยถึง 820,000 ยูโร นั่นก็หมายความว่า เงินอันเกิดจากการบริจาคของญาติโยมทั้งหลาย ทั้งที่ส่วนที่เป็นบุญกฐินผ้าป่าหรือว่างานต่างๆนั้น ให้ผล และเป็นที่น่าอนุโมทนา ว่าเราทั้งหลายได้มาต่อยอด บุญกุศลอันเกิดจากการเสียสละของหลวงพ่อพระครูเมตตาวิหารี ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมตั้งแต่อยู่ที่โนอร์ท อัมสเตอร์ดัม ไปถึงลานสเมียร์และจนมาถึงตรงนี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา สาธุการกับงานพระศาสนาของท่านมหาจำเริญแค่คณะสงฆ์ ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมแห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอ บุญกุศลอันเกิดจากการที่ท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านดร.วีรชัย พลาศรัย ซึ่งเป็นประธานและคุณอลิซาเบธที่ได้เป็นประธานกฐินในครั้งนี้ จงเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริม และก็ญาติโยมทุกคนที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นี้ จงมีความสุขความเจริญและก็ช่วยกันสร้างงานพระศาสนา ในอนาคตต่อไป
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับผ้ากฐินกับบริวารนี้
จงรับผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจง ว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แด่พระมหาจำเริญเขมวีโรปท7พทบสสม ผู้เป็นเจ้าวาดใน วัดนี้ ซึ่งเป็นพหูสูตรทรงธรรมทรงวินัย
ตังพันเตสังฆสกตินังธัมมิโกกตินาทารโรอนุโมทา มา
วันนี้ พระท่านดร.วีรชัย พลาศรัยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกได้เป็นตัวแทนพวกเรา เข้าถวายเครื่องบริวารกฐินแด่ท่านพระมหาจำเริญเขมวีโร เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม สาธุ สาธุสาธุ ลำดับต่อไปก็เชิญพระท่านของภรรยากลับนั่งประจำที่
นะครับร้านไทยรู้นะครับร้านไทยลานาพี่เดือนจากเดนฮาร์กนะครับ เงินทั้งหมด170 ยูโรนะครับ สาธุครับ คณะหมอลำซิ่งนะครับไทยอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ทั้งเงินทั้งหมดเป็นเงิน520 ยูโรนะครับ10 US ดอลลาร์นะครับและเงินไทย 4,300 บาทนะครับ ว่าแล้วทำไมดังคนถือไมโครโฟนอยู่นี่เอง
วันนี้กับผมก็อย่างที่ได้กราบเรียนหลวงพ่อไปว่า มีความ ยินดีอย่างยิ่งนะครับปลื้มใจว่า 5 ปีกว่าๆนะครับผมมาเนี่ยในที่สุด เราก็ได้สามารถย้าย ที่ตั้งของวัดมาที่นี่ได้ ซึ่ง ตอนที่ เห็นที่นี่เห็นบนกระดาษนะฮะครั้งแรกก็คิดว่าแหมใหญ่โตมโหฬารมากแต่ก็จริงๆวันนี้กลายเป็นเล็กไปอีกแล้วนะครับท่านเราคงต้องคิดหาทางขยับขยายผมมองดูรอบๆแล้วเนี่ยพวกเนี้ยน่าสนใจ แล้วก็ ผมคิดว่าเป็นที่ตั้งที่ดีนะครับเพราะว่าตัวผมเอง บ้านหลวงเนี่ยอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าวาสนาชื่อเพราะ ส่วนที่นี่นะครับก็เป็นเมืองที่ชื่อเพราะเหมือนกันผมขออนุญาตเรียกเมืองนี้ว่าเมืองภูมิรินทร์นะครับ ก็เป็นวัดที่ภูมิรินทร์จำกันง่ายๆนะภาษาไทยเรานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบว่าทำไมผมต้องไปเพราะว่าผมขอก็ไม่ได้แล้วต่ออีกก็ไม่ได้ก็เลยต้องไปนะครับแต่ก็ได้ขอมาทั้งสองครั้ง ก็รวมๆแล้วก็กว่าจะไปก็เกือบ6 ปีนะครับก็ มีความสุขมากครับที่อยู่ที่นี่นะครับก็ และเป็นที่ที่คนไทยสามัคคีกันที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ผมภูมิใจที่จะไปเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสมความสุขความเจริญแล้วกันนะครับผมยังเชื่อว่าจะได้มีโอกาสเจอกันอีกสักหนก็เลยยังไม่ได้ลานะครับ ครับคงได้เจอกันครับขอบคุณครับ
วันนี้ นะอาตมา มีความยินดี เป็นอย่างยิ่ง ยินดีประการที่หนึ่งก็คือ วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม เรา ได้ วัดใหม่ ตาม ปณิธาน ที่อาตมาได้พบกับพระท่านเป็นครั้งแรก เมื่อ5 ปีที่แล้ว พระท่านนี้ ได้ช่วยกิจกรรมพระศาสนางานพระศาสนามาโดยตลอด บางทีตัวพระท่านไม่มาก็เป็น ปัจจัยมาเจ้าหน้าที่มาหรือว่าอาหารมา ได้มาร่วมงานโดยตลอด ก็ถือว่าเป็น ท่านเอกอัครราชทูตอีกท่านหนึ่ง ที่ ฝักใฝ่ในงานพระศาสนา ในต่างแดน ที่คณะพระสงฆ์ได้ออกพระธรรมทูตสัญจรพบพี่น้องตามหัวเมือง ด้วยการเสียสละของพระสงฆ์ไปพบพี่น้องตามหัวเมือง ที่บอกว่ามีเวลาน้อยไม่มีเวลามาวัด โครงการพระธรรมทูตสัญจรจึงเกิดขึ้นถ้าโยมไม่มีเวลามาพระจะไปหา นะโยมไม่มาพระจะไป นะแต่แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใส่ปัจจัย นะถึงโยมไม่ใส่ปัจจัยมาอาตมาก็จะไปหา นะ โยมไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเงินเติมน้ำมัน นะ งานนี้ งานเตรียมงานกฐินในคราวนี้ คือเราได้วัดมาวันที่9 กันยา คือ ไม่มีสถานที่ทอดกฐินเลย ก่อนหน้านั้นเราหาที่ทอดกฐินไม่ได้เลย เช่าที่ไหนก็ไม่ได้ อาตมาก็ร้อนใจ เหลือเวลาอีกแล้วไม่เท่าไหร่แล้ว คุณก๊อฟก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าพระนาท่านเป็นห่วง ว่าวัดไปถึงไหน หลวงพ่อที่วัดมหาธาตุก็มาถามหาบอกว่าวัดไปถึงไหนแล้ว สามเหตุปัจจัยวัดมหาธาตุก็ถามมาพระท่านก็ถามมาที่ทอดกฐินก็ไม่มี ตอนนั้นเดือน ต้นเดือนสิงหา อาตมา จำได้ว่าอาตมาปั่นจักรยานมาจากวัด เก่านะโยมนะ จะทำยังไงดี เอาปัจจัยเหรียญรอเก้าเอามาฝังไว้แถวๆนี้แหละ นี่คือของฉันนะ ที่ เราทำบุญวันนี้เหมือนกับแม่น้ำที่หลากสาย มารวมกัน ไหลมาจากคลองเล็กคลองน้อยเป็นแม่น้ำ แล้วก็ ไหลไปจากแม่น้ำหลายสายกลายเป็นทะเล วันนี้น้ำคลองเล็กคลองน้อยทั้งหลายไหลมารวมกันที่วัดพุทธวิหารจากเมืองต่างๆนาอาตมาขออนุญาตได้พูดถึงได้ประกาศอนุโมทนาและสาธุการร่วมกัน สายที่หนึ่งก็คือคณะศรัทธาสายศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมสเตอร์ดัม สาธุดังๆหน่อย สายที่สองในคณะศรัทธา นี่เน้นเป็นพิเศษเลยนะบอกพิมพ์จ่าหน้าซองถึงทุกคนที่อยู่ที่เมืองนี้ก็คือคณะศรัทธาชาวเมืองเพอร์มาเรนต์ มีอยู่ประมาณ40ครอบครัวพระท่านที่นี่ ที่เมืองนี้ นะขอประกาศยอดอีกครั้งหนึ่ง ยอดรวมทั้งสิ้นที่เป็นแม่น้ำหลากสายมาในวันนี้ นะรวมเป็นอันนี้ยอดไม่เป็นทางการนับแบบคร่าวๆเมื่อกี้นับอย่างเร่งด่วน ยอดเงินกฐินทำบุญปีนี้เป็นเงินยูโร 26,516 ยูโร แล้วก็ เป็นเงินไทย 72,530 บาท เป็นเงินปอนด์360 ปอนด์ วันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสตวัสสาจายโยจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภมะพลังราคันตุสาภเทวตา
งงใหญ่เลย สาธุ
ช้าๆนะโยมตัวถ่ายภาพนิดนึง
ขอถ่ายภาพนิดนึงค่ะ ทำท่ามอบไปสิ
ได้ยินข่าวพี่จูดี้บอกว่าท่านทูตจะไปประเทศไหนจะตามไปเต้นหน้าเวทีด้วยหรือเปล่าครับ
On behalf of the community, I would like to thank you and then thank you very much for coming and with this special gift from the monk and the member of the monks and the temple. Okay. Thank you. ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา Thank you very much. Now is ceremony is closed.